ทีนี้เมื่อคืนแม่มาเราก็ต้องบริหารว่าตอนนี้ต้นไม้กูจะไม่เหลือสิจะหาวิธีทำยังไงให้คนช่วยกูเลี้ยงก็เลยถึงวันนี้ต้องจ้างคนเลี้ยงงัวนะ ไอ้งัวที่ชาวบ้านเอามาปล่อยๆนะต้องจ้างคนต่างหากเลี้ยงงัวนะ จ้างสองคนวันละสามร้อยบาทต่อคน จ้างเลี้ยงงัวเพราะฉะนั้นก็หาวิธีตัดวงจรการจ้างบอกมึงเอาไปช่วยกูเลี้ยงที <laughs> กูให้ลูกมึง ชาวบ้านเขาเห็นว่ามีอาชีพ คือต้องให้อาชีพเขาถ้าไม่ให้อาชีพเดี๋ยวมันก็ไปลุกไปลุยไม่จบสิ้น แต่ก็ทำสัญญาว่างัวที่ให้ไปนี่ไม่ใช่ให้คุณเอาไปขายไปฆ่าถ้าจะซื้อจะขายอะไรก็เอามาขายคืนเรา เพราะเราไม่อยากให้งัวที่ชาวบ้านเขาให้มามันตายเพราะลงค่าถ้ามันตายเพราะอายุขัยก็ไม่เป็นไร ก็ต้องกำหนดกันอย่างนี้ก็บอกลูกหลานตามนี้ว่าวิธีคิดให้ใจสะอาดเนี่ย เขาคิดเพื่อจะให้และทำใจให้มันว่างมากๆแต่ถ้าคิดเพื่อใจสกปรกเนี่ยมันคิดเพื่อจะเอาและใจนี้มันจะไม่มีที่ว่างให้ใคร มันจะมีวัตถุมาใส่เยอะมากสมบัติกูเยอะมากผัวกูหลายคนกิ๊กกูเยอะเมียกูมากแฟนกูเยอะลูกกูสมบัติกูมันก็ไม่ว่างใจมันก็ไม่สะอาดเราก็โดนสาปไม่หยุดนะ คำสาปของนางสงกรานต์ก็จะศักดิ์สิทธิ์ขึ้นทันที ในท้ายที่สุดนี้ลูกหลานทั้งหลายที่มาร่วมทำบุญในเรื่องโอกาสวันมหาสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ในโลก ขอให้ทุกคนจงพ้นจากคำสาป ขอให้ทุกคนจงมีชัยชนะ ขอให้ทุกคนจงมีความผาสุกมีอำนาจมีตบะและมีความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองตามสิ่งที่ท่านปรารถนาด้วยอำนาจใจที่ท่านสะอาดกายที่สะอาดและวาจาสะอาดทั้งสามสะอาดจงอุบัติบังเกิดในกายวาจาและใจของท่านทุกคนทุกตนเทอญ
ธุกราบ
อืม เดี๋ยวเรามาบังสกุลอุทิศส่วนกุศลให้หมู่ญาติ
กราบ กราบ
ใครที่ยังไม่ได้เอาเขียนชื่อญาตินะญาติที่วายชนแล้ว เขามีบังสกุลเป็นก็พ่อแม่ของเราที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็สามารถเขียนได้เอาไปใส่พาน แล้วก็ที่ล้มหายตายจากญาติรู้จักไม่รู้จักก็เขียนชื่อ ใส่มา หรือใครจะเขียนเผื่อไปทางอะไรนะ อะไรอ่ะ เออดูใบดูบ้องอะไรก็ไม่ว่าอะไรกันนะบังสกุลอุทิศส่วนกุศลให้บ้างก็น่าจะดีเผื่อใจท่านจะได้สะอาดมากขึ้นหน่อยจะได้คิดเพื่อสังคมเพื่อประเทศบ้างอันนี้ไม่ได้ว่านะหวังดีนะจะห้ามตัดออกช่องห้าใครตัดซวย เออ เออ เพราะฉะนั้นก็เผื่อเผื่ออุทิศให้ท่านบ้างเผื่อท่านจะได้มีใจว่างๆสะอาดมากๆแล้วคิดเพื่อประโยชน์ให้เยอะๆขึ้น คนทุกวันนี้เนี่ยเราคิดเพื่อตัวเองมันสกปรกไงใจมันสกปรกถ้าคิดเพื่อคนอื่นเพื่อสังคมเพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่ออะไรอะไรเนี่ยมันจะมีความกว้างขวางใหญ่โตมากมโหฬารมาก เออ สารพัดสีอ่ะถ้าเมื่อใดที่คิดเพื่อตัวเองเนี่ย ไม่ดีละสกปรกแล้วและต้องคำสาปละ อ้าวเขียนซะลูกแล้วก็เอาเอาชื่อมา เอาพานที่ใส่เขียนมาเอามาไว้ที่นี่เดี๋ยวจะได้บังสกุลแล้วพวกเราก็จะได้กรวดน้ำรับพร แล้วบ่ายๆวันนี้พาพ่อแม่มาต่ออายุ คือมาทำให้กายสะอาดเดี๋ยวหลวงปู่ สงน้ำรดน้ำดำหัว อายุเจ็ดสิบขึ้นนะจ๊ะไม่ใช่สี่สิบมานั่งปั้นหน้าปั้นจิ้มปั้นเจ๋อไม่ได้นะ เออ อายุเจ็ดสิบขึ้นลูก เขาเขาจัดที่ไหนอ่ะสงน้ำจัดที่ไหน ฮะ
หน้าอาคารพระนาคปกเจ้าค่ะ
เออที่ที่หน้าพระใหญ่หรอกพระปกเกล้าปกแผ่นดิน หน้าอาคารฐานพระนาคปกก็เป็นมงคลก็จะได้ปกป้องคุ้มครองภัยให้พ่อแม่ของเราปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ ใครยังไม่เขียนเขียนซะลูกเขียนแล้วเอารวบรวมมา อ้าวคุณสุภาก็ทำปฏิทินมาแจกผู้สูงอายุ เขียนญาติ ไม่ใช่ญาติคนรู้จักคนรักคนใกล้ชิดคนสนิทคนชังคนชอบเจ้ากรรมนายเวร เขียนไปเถอะลูกว่าเขียนแล้วมันทำให้ใจเรากว้างขึ้นให้คนที่เกลียดก็ต้องเขียนเยอะๆหน่อย ว่ามันเป็นการให้อภัยใจมันก็จะกว้างมากขึ้นเกลียดเขาเนี่ยมันอยู่ในใจเราไหม อยู่เพราะฉะนั้นกำจัดมันออกโดยการให้มันไปให้มันไปเดี๋ยวมันก็ไม่อยู่ ถ้าจะไปยึดถือความเกลียดเอาไว้มันก็เก็บไว้ในใจใจก็สกปรกมากขึ้นเพราะธรรมชาติของใจมันว่างหรอกมันไม่มีอะไรไอ้ที่มันไม่ว่างทุกวันนี้เพราะของกูไง ของกูตัวกู สมบัติกูวัตถุกูรูปกูญาติกูบริวารกู สิ่งของของกู มันก็เลยสกปรกอยู่อย่างนี้ไม่ว่างสักที พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงสอนไว้ในคำสอนของหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาในวันที่แสดงโอวาทปาติโมกข์ว่าสัพพปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทาการทำกุศลด้วยความฉลาดสจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้ว ผ่องแผ้วผ่องใส คือสะอาด ถ้าทำได้อย่างนี้ แสดงว่าเราไม่มีตัวกูเป็นใหญ่นะไม่มีวัตถุธาตุใดๆอยู่ในใจเราแล้ว เราไปคิดว่าการทำใจให้ผ่องแผ้วก็คือการต้องนั่งสมาธิหลับตาภาวนาเคร่งครัดไม่ใช่ไม่ใช่อย่างเดียวไอ้นั่นเป็นเพียงแค่ชั่วครู่ชั่วยามแต่ทำได้ทุกวันทุกเวลาก็คือการสละ สละของกูออกไปก็คือทำใจให้มันว่างๆไม่มีอะไรจะสละก็สละอัตตาความเป็นตัวเป็นตนเป็นตัวกูของกูญาติกูมานะทิฏฐิความยโสโอหังทรนงอวดดีจองหองเหล่านี้สละออกไป แล้วใจมันก็จะสะอาดขึ้นเบาขึ้นว่างขึ้นสบายขึ้นผ่อนคลายขึ้น แล้วมันก็ถึงคำว่าอิสระมากขึ้น ไอ้ใจถ้าเป็นอะไรก็ของกูไอ้นี่ก็ของกูไอ้นี่ก็ของกูมึงทำร้ายกูมึงด่ากูกูทำ มึงเจ็บมึงทำกูเจ็บ มันไม่ว่าง มันก็มากไปด้วยขยะ มันก็หมักหมมอยู่อย่างนั้นแล้วมันจะเอาใจที่ไหนมาสะอาดผ่องแผ้ว มันก็ยิ่งสกปรกโสโครกเข้าไปยิ่งอายุขัยมากขึ้นก็ยิ่งสกปรกมากขึ้นเพราะสะสมทุกปี ดังนั้นทุกเวลาของคนมีอายุขัยมากขึ้นก็ต้องสะอาดได้มากขึ้นหลวงปู่สอนพระเณรเมื่อวานนี่ว่า ท่านอายุมากขึ้นมันต้องมีแก่นสารมีสาระ เขาเรียกว่ามีคุณภาพมีคุณธรรมคุณประโยชน์ และก็คุณค่า และคนที่จะมีคุณค่าไม่ใช่มีอะไรต้องไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่ได้อะไรไม่เหลืออะไรแล้วอยู่อย่างชนิดที่เตรียมตัวพร้อมที่จะตายอย่างไม่กลัวตาย อย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้เขาเรียกว่าคนใจสะอาด ไอ้คนใจสกปรกไอ้นู่นก็ของกูไอ้นี่ก็ของกูทุกอย่างของกูหมด แล้วสุดท้ายตายไม่ไปไหนเฝ้าของกูอยู่งั้นอ่ะมาเป็นจิ้งจกมาเป็นตุ๊กแกมาเป็นเดรัจฉานมาเป็น ตัวตะกรวดตัวอะไรสารพัดเพื่อเฝ้าสมบัติของตน นี่อย่างนี้เขาเรียกว่าใจสกปรกไม่ถูกต้องไม่ถูกกับคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ตรงกับคติธรรมของธรรมบาลกุมาร ที่เป็นพระมหาโพธิสัตว์ที่อบรมสั่งสอนเราให้พ้นจากคำสาป อ้าว ไวๆลูกเขาตีกองแล้ว เอ๊ะมันตียังไงวะ อันนี้มันเพิ่งจะสิบโมงครึ่ง อ๋อพระเณรเขาเยอะลูกต้องตีกันเอาไว้ ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวช้า เขียนไปเถอะบางสกุลตายก็สำหรับคนที่ตายไปแล้วบางสกุลเป็นก็สำหรับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ถือว่าบางสกุลอุทิศผลบุญให้เขาต่ออายุให้ ให้ความดีงามจะให้ได้ไม่ได้ก็ทำไปตามความเชื่อของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอน มีอยู่ในคำสอนพระผู้มีพระภาคเจ้า เรียกว่าเปรตพีทำบุญอุทิศให้แก่เปรตและหมู่ญาติ ไม่ใช่หลวงปู่พูดเองไม่ใช่สอนเองไม่ใช่บอกเอง ทั้งหมดเป็นคำสอนของพระศาสนาพุทธ นะ เออจะเชื่อหรือไม่ก็ต้องลองทำดูลองทำดูเรายิ้มให้คนอื่นคนอื่นยิ้มให้เราไหมล่ะถ้าคนอื่นยิ้มให้เราก็แสดงว่าคำสอนนั้นถูกต้อง ถ้าเราด่าคนอื่นคนอื่นก็ด่าเราอันนี้เป็นธรรมชาติดังนั้นเราให้คนอื่นคนอื่นก็จะให้เรา เราดีต่อผู้อื่นผู้อื่นก็จะดีต่อเราเราไหว้ผู้อื่นผู้อื่นก็ยกมือไหว้เรา ดังนั้นสิ่งนี้เป็นสัจธรรมสัจจวาจา เราสงเคราะห์อนุเคราะห์แบ่งบุญกุศลให้แก่คนอื่นคนอื่นก็สงเคราะห์อนุเคราะห์เมื่อยามเราตกทุกข์ได้ยากลำบาก เราก็มีมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์บำรุง และอุ้มชูส่งเสริมสนับสนุน เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องคิดเยอะคิดง่ายๆเห็นผลง่าย ฟังเข้าใจง่าย สำคัญว่าเราทำได้หรือเปล่า ถ้าทำได้มันก็เห็นผลถ้าทำไม่ได้ทำไม่จริง ไอ้ที่เราเสื่อมก็เพราะว่าเราไม่มีศรัทธาเราไม่มีความเพียรนะเราเลยโดนสาปไม่หยุดไม่หยุดหย่อนนะ หมดได้ยังใครเขียนชื่อมาครบไหมยังใครยังไม่เขียนก็ฝากฝากส่งมา ใครเอากระดาษมาให้แผ่นหนึ่งอะเด็ก อย่าไปวางผิดนะ ตายอยู่ไหน เอ้าหมดได้ยังลูก ใครยังไม่เขียนมีไหม หมดแล้วก็เอา ขยับเข้ามา เอาผ้ามาผืนหนึ่ง อานิจจวัตสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติ เตสังอุปสมโม สุโข ต่อไปก็บังสกุลเป็นนั่น อาจิรังวัตยังกายโย ปทวิงอาทิเสสติ จุดโทอเปตวิญญาโน นิรัตถังวะคริงครัง ให้อายุยืนสุขภาพแข็งแรงรุ่งเรืองร่ำรวยมีลูกหลานกตัญญูลูก
ค่ะขณะนี้องค์ครูบาอาจารย์กำลังชักผ้าบางสกุลนะคะเพื่อที่อุทิศให้แก่ญาติผู้ล่วงลับค่ะ
น้องพาน ตั้งใจกรวดน้ำหลว่าตาม อิทัง โนยาตินัง โหนตุ สุขิตา โหนตุ ยาตโย ขอผลบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า อันมีบิดาและมารดาทั้งหลาย ปู่ย่าตายายทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เปรตอสุรกายทั้งหลาย ผีสางนางไม้ทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย เจ้าทุ่งเจ้าท่าทั้งหลาย เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย มิตรทั้งหลาย ศัตรูทั้งหลาย และท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย ที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลระบิภพ และพญายมราช ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระธรณี พระคงคา พระเพลิง พระพาย เจ้าที่เจ้า